ครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกของน้องเนทพรอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นอีหยังจังสี่รู้สึกว่าเป็นอีหยังที่แปลกใหม่ แล้วก็ท้าทายมากๆ วันนี้ก็อยากจะขอฝากนะคะ เข้ากลุ่มไปให้กำลังใจน้องเนทพรอำนาจเยอะๆด้วยนะคะ
มาเบาคือจังเหมือนแต่งงานแต่สู
เอา
โอ้ย
เพราะก็จักละ
ก็ไปทั่วทีบเด้อมึง
อาจารย์ ขอซิงเกิลเอ่อนาฮักนอแหมตาฮักนอแหม อันจักน้อยกันนะ
สุโสอย่างกัน
เออ
โอ้ย
เห็นแต่หัวกันจีท่วงรวดเนาะ
สัว กูเห็นแตาหัวกูเอาผ้าบ้านเลยโดนที
เห็นสุดขามาจิบ่ท่วงว่าเมสซี่บนบ่
อาจารย์เมื่อกี้ตะโกนไปขอโทษด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเด็กใหม่เขาจะกลัวคือเขาไม่ชินไง
เออ
เขาอยาก
พอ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 แล้วพอพอพอ
เอา
อันนี้
เขาสีร้องอยู่ในกลุ่มปิดอยู่
โอ้
อันนี้คือหน่อยนึงแหละมันบ่เนี่ยไอ้อันนี้คือหน่อยนึงแหละมันบ่
โอ้ฮะ
แอน
อันนี้เขาเรียกว่า sample sample
เอามานี่เขามาเสริมเปิ้นอันนั้นแน่
หยัง
คำสัญญาฝ่าหลังฝนนั่นแหน่
ว่านะครับแต่ยาฟ้าละคน เล่น เล่นได้บ่เนาะอาจารย์ดนตรีเนาะ บ่เล่นโดนแล้วกาตาก็จะลืมว่าอันตึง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  กูจอบกูจอบฟังอยู่เด้อเห็นว่ากระได
อย่าลืมเด้ออาจารย์
เออ
อันเขาตกลงกันบางเว้นนั่น
เออ
บ่แม่นทั้งแสดงทั้งสิได้ห้องบอกกันเด้อ
เออ อาจารย์อาร์ตแกเศร้าก่อนเศร้าปันก่อนอาจารย์อาร์ตน่ะใจเย็น อาจารย์โดกับทีมฟ้อยไปก่อน บ่ได้เด้โด โอ้ยโดนี่
เป็นแม่บ้านถึงก็ถือตะฟ้อยแท้
อาจารย์นัดกับเศร้านัดเย็ดก่อนอาจารย์ก็ได้โอ้ยเนาะ เงือดไหลโอ้แต่ละคนเนี่ยเนาะ มา
ความหักความหักความหัก
กดหัวใจรัวๆสดๆพี่น้องในห้องทรงครับโอ้ยขอบคุณกำลังใจนะครับให้กับ บอสนกพงศกรกับน้องเนตรพรอำนาจครับมื้อนี้นะครับ sample ลองให้ฟังซื่อๆ
แมนค่ะ
อยากดูในรูปแบบของ The Musical คูลู่นั่งอัวมือนี่นะครับ ไปเบิ่งกันได้ครับ ในไลฟ์กลุ่มปิดของเราบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทคร
ข่าวัฝากด้วยนะครับ
บ
มันมีหลาย ๆ เวอร์ชัน เพราะว่ามันเป็น The Musical นะครับที่นกพงศกรนะครับ
ครับ
คิดเองทำเองขึ้นมา แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เรื่องเล่ามันดูละมุนดูเข้มข้นขึ้นนะครับพี่น้องครับวันนี้เป็นเวอร์ชันของน้องเนทพรอำนาจ
จ้า ครับ
ขอกำลังใจพี่น้อง กดลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอมาในกลุ่มปิดนะครับ มาพอกันในสำคัญมือนี้นะครับ
จ้า
ลิงแสมจากเมืองโกสุม
เออ
อยากขึ้นสลิงหลาย
อยากขึ้นสลิง
แม่นพอมือนี้เขาติดขั้นสลิงนะครับ
ปาดโอ้ยหนอ
แม่นเพิ่น
เสี่ยวมาจังใดเนาะบัตรนี่เนาะ
เพิ่นก็เลยสิขึ้นเป็นนั่งโซ่เพ่งโซ่วง
ฮะ
เป็นนั่งโซ่เพ่งโซ่วง
สิขึ้นไปโชว์จังสี่หรือสิยุ่งสี่เนาะนี่เนาะ
แม่นสิเคยไปแบบ แบบพี่ปิมเพชรประสันว่า
เฮ้ยเธอ สิขึ้นโชว์แบบนี้หรือขึ้นโชว์ยุ่งหดยุ่งสี่เนาะ
เอาล่ะพี่น้องขอมาเบิ้งนะครับทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่กลุ่มปิดแล้วนะครับขอบพระคุณพี่น้องบัตถุใบใจทุกดวงครับ
ครับ
พี่น้องกดลิงก์ด้านล่าง อาจารย์โต้งครับ ทีมงานเทิร์นชาแนลนะครับอ่าเราสามารถที่จะที่จะ
หยัง
ให้พี่น้องเบิ้งโชคกินใจยุ่งสิกับมี่เองสิไหม
อ๋อ
เออ เอาแล้วแต่ก็ได้สมมติได้ว่าหยัง
บอยบอยเบิ้งแล้วเนาะไปซื้อบัตรไปเบิ้งได้กูปิดแล้วเนาะไปกี่ที่แหมแล้วแต่แล้วอยากเบิ้งก็ต้องซื้อบัตรไปเบิ้งร้อยยี่สิบแปดบาทเนาะ
โอเคอยากเห็นอาไอขึ้นสลิงก็ซื้อบัตรกันแล้วกันกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
เอ อ โอ้ยมึงพูดอะไรไม่คิดเลยอ่ะ
นี่
เสียงดีมากเลยนะน้องเนี่ย
นี่หนู
ว่าไงนก
หนูอีสัตว์
อุ้ย นกไอ้ควายเป็นไร ปะโท มือหนึ่งมือหนึ่งนี่พ่อพ่อหนากูเป็นไดกูถามดู
หนู
เว้อนกว่ามา
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนไปตะวันแดงได้ยินข่าวว่าผัวเก่าหึงเหรอหนู <laughs>
อะไร
แล้วหนูก็เลยโพสต์แบบว่า ตอนมีคือบ่รักษา
แล้วแต่ละกูงามไหม
ไม่ได้แซบ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยว่า
คนเก่าก็เลยเกิดอาการหึงห้วง
ลาเอ ยมึงเห็นไรสดกูก็ขึ้นน้ำมึงอยู่
ก็ดีฮะ เรียกเหรอ
ไอ้ก็ขึ้นน้ำโตอยู่ด้วยล่ะเอ้ยอืม
เออมันนอนหลับมันไม่ได้ยินดอก
อืม วาสนาหำมึงสิเบิดเหรอเด้อล่ะ
คือว่าสั่น
ตอนนี้เขาได้ไม่ไม่แล้ว มึงก็สิตกอัพแล้ว
ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาไม่มีค่าเลยใช่ไหมติบอ
โอ้ย อีหาฟอนออกมึงเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว จะปล่อยแซ่บปล่อยนัวเนาะหัวหน้าคณะนี่แม่สัว
ว่าแมน ไปตะเงือดเล่าอีหลีเนี่ย
มันมัน
เงืดจังได
ไอ้คิง
ใส่
มักผู้ใดหรอกกับไปจีบไปเตะเขาได้เบิดแหม่ทั้งทั้งที่นากับว่าได้ใครอ่ำปัจจราภาพว่าตอนไหน
แสดงว่าเรามีของดีไหม
มันก็มีมนต์นั่นแหล้ว
ม่นหยัง
ไหงี้
หีใหญ่ อดว่า
คันว่าคันว่ามนกูดีมาลงเอาขนขากูดี
มา
โอ้ยเนาะ
โลกแน่ฮาเจียฮาเจียกูเศร้าโสดจะเทียแน่
เออ เพื่อ จะเป็นอยากเศร้าโสดเนาะ
โอ้ย
เออฮาเจีย
เฮ้ยเนาะ
มีผู้อันนั่นผู้นี้นั่นพ่อเดี๋ยวมาเนาะไอ้
อื
เอ้ยอย่า
บ่
ม
มีถอกกูขี้กันเมืองคนผิดกัน
เดี๋ยวเด้อ มือเสาอีเดียวกับผัวตีกันที่สัว
เวียน
โอ้ยงานวันเกิดคู่เบลไปนั่งยุ่เสียละ
เออ เออ
ตัวเองหยอกกันไหมขอเรียกว่าเอาอันไอ้ทัดมุเจ้าก็คือบ่เก่งใจมูเน่เขานั่งกินเรากินหยังอยู่เป็นหยังคือจะมาเห็ดจังสี่อยู่ตอนหนาคนคือบ่ไปเห็ดสองคนในห้องเจ้าของ
เออ เออ
กับคนหักกันแม่บอสมาสั่นว่า
ว่าอืมบดีเศร้ามากเลยบัน
อืม ไป ไปโซ่เข้าวาเลในห้องเจ้าสองเพลงอืม
เออ
บัดนี้ตัดภาพมาตอนตีหากันตั้งสี่หกโมง
อืม
มีเงี้ยแตงกับไม่เงี้ยหอยได้ไปแยกออกจากกัน ลานอีโยพังบัดมือเศร้านี่
โอ้อีเดียวก็บักทัดดีนะ
ว่าน้ำลายไหล
แมน
โอ้ยเงินแต่เนาะบัดนี้คักก็นั่นเด้
ครับ
อย่ามออกงาน
อืม
อันเด็กหน่อยทักมาหาบอสเฮ็ดจังไดนี่ไอเดียวก็ไอ้ทัดตีกันเอาตีกันกับพ่อเอ็มตีมันตายตัวแยกบ่ได้ถึงเด้อ
อืม
ว่า
แต่ว่าอันหนึ่ง
เออ
หึงฮาซีแตกหยัง
อืม
หึงอีเดวก็บักแมกเยิน
โอ้
หึงกับบักแมกง่องคอยนี่แหม
เออ อู้ยสูปูนกับไข่เน่
บ่มี
โอ้ย
มานี่
มันเป็นจังไดเขาคือหึงคักแถมมันกูมาเอือดแถคำแรกเลยที่เดวงอกับแม่แตงแม่
เออ
ที่แม่หึงหนูเห็นหยังหนูงามบอกไดหนูถามแล้วสัน
โอ้ยสู
นางนางงามๆคือน้องเนตรพอดอำนาจกูคือที่ว่าว่าดอกอันนี้จะอีหยังกลัวมันสิกระปอมกับควาย สิมาหึงกันอยู่
เจ้าของเขาบ่ได้งามดอกจะไปหาใบเขา
เอาบังคับแต่ว่ากูสีดีกันแล้วกันละกู
โอ้
โอ้
ย
ย แหมเจ้ากับเส้นเสือแน่นอน
โอ้ย ว่ายังกับเกรงใจคนรอบข้างนะไปยัง
อุ้ยเนาะ
กูได้
อ้างแต่ว่าเจ้าของมีแท้
เอากูได้ยินผู้ชายเขาว่าบอกเขาบอกกูวางสันนะ
อย่าเป่าไปก่อนสิเขากุ้มปิดมีหยังสิบอกกับผัววะ
เออ
เออ
เว้า
หนูงามอยู่บ่ หนูงามอยู่บ่ หนูงามอยู่เหรอ
หนูงามอยู่เหรอ
บอกผัวบอกว่าเออกัด ค่อยๆเว้ากัน
แม่มึงน่ะผากจุบ่ปูเฮ้ยเดี๋ยวมันตีบางไหนเจ้าเนี่ยมือเศร้านี่
เมื่อเช้า
ขอเสียงมือเศร้า
มันตีบางไหนแน่
ไม่ได้ตีมันผลักออกไป
พักออกไปเอาเราเป็นยังไงได้ยินเสียงหมอ
บัว บัวตีเรื่องหยังกะสร้างแต่ว่าสูจะตีเรื่องกันพากันไปใส่บาตรแล้วกูอยากอายพระ
ไปใส่บาทกะตีกันโอ้ย ไปใส่บาทกับพิษกัน
เออ
แมน
พิษกันเลี้ยงไหนตอนใส่บาท
หนูตกรถ
มาเลยตีเติม โอ้ย มึงเงือดเถอะอีเดียว
หลวงพ่อว่าจังไหนบัน
หลวงพ่อหนาลาเลยหลวงพ่อ
โอ้ยจะเป็นแนวเบิงหลายคักซ่า ไปไปเตรียมตัวเต้น แต่ละผู้สิขึ้นสลิงมาเตรียมตัวไป
ใช่ล่ะ
ไปเอื้อนเอาแม่พี่ อาอายแม่สิเอื้อนสลิงแม่
ผู้ที่เกิดสลิงเพลงโชว์วงแหม
ไปไปเอื้อนเอาเอาพี่น้องครับเจอกันในกลุ่มปิดขอบคุณมากๆนะครับ
ครับเจอกันในกลุ่มปิดครับ